สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะ อี พี นี้เด้อ ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่กับพามาเบิงนะคะเนาะพามาเบิงตลาดเด้อจ้าเด้อพี่น้องคะตลาดที่ยังว่าติมีตลาดต้นไม้นะคะ พี่น้องคะมีตลาดของอยู่ของกินนะคะ พี่น้องคะเราก็มีตลาดพวกเสื้อผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้าหน้าแพรนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พี่น้องคะอันนี้จะเป็นตลาดอ่าวันที่สองเนาะค่ะพี่น้องคะตลาดวันที่สองนะของอ่าของเดือนเนาะค่ะพี่น้องคะในอำเภอวาปีเพิ่นก็จะมีตลาดใหญ่เด้อค่ะพี่น้องคะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นตลาดอ่าต้นไม้แล้วค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวยายหลานสิพา ขี่ให้เบิ่งเลยค่ะคันย่างก็คือสิบ่คือดอกค่ะพี่น้องคะมันใหญ่แล้วก็กว้างมากนะคะ พี่น้องคะจังได๋ยายหลานสิพาขี่เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อนะคะ อันนี้จะเป็นต้นไม้นะคะ จะมีต้นเบี้ยมานะคะ เบี้ยน้อยนะคะ พี่น้องคะเบี้ยน้อยเบี้ยเล็กๆนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายหลานจะพาไปเบิ่งนะคะ เบี้ยผักเด้อค่ะ พี่น้องขานะคะ เบี้ยผัก มีทุกมีทุกชนิดเลยนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เด้อค่ะ ก็จะเป็นเบี้ยผักบรอกโคลีนะคะ พี่น้องค่ะนี่นะคะบรอกโคลีพี่น้องเอ้ยผู้ใดมักนะคะ เอาไปปลูกได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะนะคะบ่ว่าจะเป็นนะคะ เบี้ยน้อยนะคะ เบี้ยใหญ่มีทุกอย่างนะคะเด้อขึ้นช่ายก็มีนะคะ พี่น้องค่ะขึ้นช่ายผักซี่มีทุกอย่างนะคะเด้อผักกาดนะคะก็มีเด้อจ้าเด้อนะคะ แล้วก็ดอกกระหล่ำด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ <coughs> มีดอกกระหล่ำด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ ดอกกระหล่ำนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบนี่อุ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้ถ่าแล้วจ้าพี่น้องค่ะเฮาบ่ต้องไปเฮาบ่ต้องไปเพาะยากเด้อค่ะเด้อเราไม่ต้องไปเพาะยากนะคะ มีผู้เพาะไว้ถ่าแล้วเฮาก็เพียงแต่ซื้อไปปลูกอย่างเดียวค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำนะคะ พี่น้องค่ะกะหล่ำปลีนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขาวเด้อค่ะ พี่น้องพริกขาวพริกใหญ่สำหรับผัดนะคะ พี่น้องค่ะจะเป็นอันนั้นมีจะมีอีกชนิดหนึ่งนะคะ พี่น้องมันก็จะเป็นสองชนิดสามชนิดโอ้หลายมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบียร์พริกพริกฮอตสองนะคะแล้วเอออันนี้เผ็ดด้วยจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้เผ็ดมากนะคะ อันนี้เผ็ดมากนะอันนี้ก็พริกเผ็ดคือกันนะจ๊ะได้พริกอัมพวานะคะ พี่น้องค่ะอันนี้จะเป็นพริกอัมพวานะคะ พี่น้องเผ็ดด้วยนะคะ เผ็ด เผ็ดเยอะนะคะ ผู้ใดมัก ผู้ใดมักเบียร์จังซี่ก็เอาไปปลูกได้เด้อค่ะ เด้อพี่น้องค่ะนะคะบ่ต้องไปบ่ต้องไปต้นละสองบาทพี่น้อง ต้นละสองบาทนะคะ นี่นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ พี่น้องนี่ต้นละสองบาทเด้อเบิ่งเด้อนี่ต้นละสองบาทนะคะ ทุกชนิดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ จินดาก็มีนะคะพริกเอ่อพริกจินดาพริกสั้นก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีทุกอย่างมีทุกแนวมีทุกแบบนะคะ แล้วก็มะเขือมะเขือก็มีนะคะ ด้านนู้นเด้อจ้าพี่น้องค่ะมะเขือยาวมะเขือสั้นมะเขือม่วงมีหมดเลยจ้าพี่น้องค่ะนะคะ มีทุกอย่างมีทุกแนวนะคะมะเขือเทศนะคะ มีมะเขือตอเหลด้วยนะคะ พี่น้องค่ะแล้วก็พริกยอดพริกยอดสนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะพริกหยวกพริกยอดสนมีทุกอย่างเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะสำหรับผู้ที่มักผู้ที่ชอบเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมักความเผ็ดนะคะเนาะมักราเจียวนะคะ พี่น้องค่ะลาเจียวจะเป็นคำว่าภาษาภาษาจีนนะคะเอิ้นลาเจียวคือเอิ้นบักพริกนะคะพี่น้องค่ะพริกเผ็ดนะคะ ไทยลาเจียวนะคะเผ็ดมากๆเด้อค่ะเด้อนะคะมีหวานมีเผ็ดมีเปรี้ยวนะคะสำหรับบักพริกนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ ยายหลานสิพาไปเบิ่งอันนี้น้ำนะคะต้นใหญ่นะคะเด้ออันนี้จะเป็นต้นใหญ่แล้วนะคะที่เพิ่นที่เพิ่นอ่าปักที่เพิ่นเขาเอิ้นหยังอะชำนะคะพี่น้องค่ะชำปักชำนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะพี่น้องนะคะต้นจะต้นสวยมากนะคะพี่น้องค่ะมะม่วงมีหลายชนิดเด้อพี่น้องก็มะม่วงหมากชน มะม่วงมหาชนกก็มีนะคะมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะขมิ้นแก้วมะม่วงเบาใต้ก็มีเด้อค่ะเด้ออกล่องมะม่วงโชคอนันต์สามฤดูนะคะก็มีนะคะพี่น้องคะมีทุกสิ่งมีทุกอย่างเลยเด้อค่ะพี่น้องขานะคะอยากมักแนวใดโอ้โหอันนี้ก็ได้นะคะพุทราสามรสเด้อค่ะพี่น้องนี่นะคะ พุทราสามรสเด้อนะคะผู้ใดมักก็เอามาเอาไปปลูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะมะพร้าวก็มีนะคะ เงาะโรงเรียนนะคะมะไฟหวานก็มีเด้อพี่น้องคะนะคะมีทุกอย่างมีทุกแนวนะคะขนุนทองประเสริฐเด้อจ้ะเด้อนะคะแล้วก็ขนุนทวายปีเดียวก็ได้นะคะพี่น้องค่ะนี่นะคะสตอก็มีเด้อจ้ะพี่น้องนี่นี่ต้นสตอนะคะพี่น้องค่ะเฮาบ่ต้องไป เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังแล้วจ้ะพี่น้องค่ะมาซื้อเอาอยู่นี่ก็ได้นะคะพี่น้องเพิ่นเพาะไว้ท่าเฮาเรียบร้อยเบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเด้อค่ะเด้อนะคะนี่จะมีหลายมากเลยค่ะจะมีหลายหลากมากสีนะคะพี่น้องค่ะ ยายหลานยายหลานก็มักอันนี้แล้วทับทิมแดงเดี๋ยวแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ทับทิมแดงแล้วก็กระท้อนก็มีนะคะพี่น้องค่ะมีฮอตกระท้อนมีฮอตทับทิมแดงนะคะพี่น้องค่ะมีมะนาวด้วยนะคะโอ้ลิ้นจี่ก็มีเด้อพี่น้องจ๋ามีทุกอย่างมีทุกแนวนะคะอ่ะชมพู่นะคะชมพู่ทับทิมจันทร์ก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะคะโอ้แล้วก็มีสะเดาด้วยนะคะพี่น้องโอ้ มีหลายอย่างมากเด้อค่ะเด้อนะคะอันนี้จะเป็นต้นใหญ่มานิดนึงนะคะพี่น้องเมื่อกี้นี่จะเป็นต้นเล็กๆนะคะพี่น้องค่ะมะกอกน้ำฝรั่งก็มีเด้อค่ะนี่มะกอกน้ำฝรั่งมีต้นสวยมากเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนี่ยโอ้ยผู้ได้มักผู้ได้ชอบนะคะมาซื้อเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะอยู่อำเภอว่าปีนะคะเนาะเป็นจะเป็นตลาดนะพี่น้อง นี่ค่ะผู้ขายเพิ่นนะคะปูนผู้ขาย นะคะ เขาเรียกว่าเฒ่าแก่แล้วค่ะเนาะพี่น้อง
เออครับผม
<laughs> นี่ละค่ะมะเขืออันนี้จะเป็นมะเขือยังค่ะเนี่ย
อันนี้มะเขือขาวเจ้าพระยาครับผม
มะเขือขาวเจ้าพญากับมีแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะผู้ได้มักผู้ได้ชอบนะคะอ่าหรือว่าอันสนจิตสนใจกับมีสองมือแม่นบ่ขานะ
ครับ
สำหรับตลาดนี้มีสองมือนะคะจะเป็นวันที่สองของเดือนนะคะแล้วก็วันที่อีหยังอีกจ้ะ
วันที่สิบ
วันที่สองของเดือนนะคะ แล้วก็วันที่สิบสองของเดือนนำเด้อจ้าเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบนะคะ คลิปนี้ก็อามาเอาได้เด้อค่ะเด้อนะคะ ถึงว่ามาเอาตอนนี้บ่ทันเนาะค่ะก็งวดหน้าวันที่สิบสองก็มีค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มีทุกอย่างนะคะ อันนั้นจะเป็นต้นน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงเด้อค่ะ เด้อสำหรับเอ่อพวกต้นไม้นะคะ ผู้ที่มักชอบนะคะต้นไม้แล้วก็ของสวยๆงามๆก็มีด้านในล่ะค่ะพี่น้องแต่ยายหลานก็มักอันนี้แล้วเนาะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะสวยไหมคะสะระแหน่ได้จ้ะพี่น้องคะกินกับหยังก็ได้นะคะ พี่น้องคะอ่าแล้วก็เอาไปทำชาก็ได้นะคะ ใบสะระแหน่นี่มีประโยชน์นะคะพี่น้องจ๋านะคะ มีประโยชน์ทุกอย่างเลยเด้อจ้ะเด้อนะคะสำหรับต้นสะระแหน่นะคะสำหรับบ้านเฮาก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปกินกับขนมจีนนะคะเด้อพี่น้องจ๋าขนมจีนอร่อยมากนะคะ พี่น้องจ๋านี่แซ่บนัวเด้อค่ะเด้อนะคะ แล้วก็ โอ้มีหลายอย่างนะคะ พี่น้องคะสำหรับตลาดนี้นะอันนี้จะเป็นตลาดต้นไม้นะคะเด้อสำหรับยายหลานยายหลานก็พามาหาต้นไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพราะว่าหยังว่าที่ต้นไม้เนี่ยก็จะเป็นต้นที่สวยนะคะ พี่น้องคะจะดีมากเลยนะคะ เยี่ยมสำหรับคนมักปลูกนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่มีหัวมีสวนยังบ่ทันมีต้นไม้นะคะ พี่น้องคะสนจิตสนใจกะเข้ามาเอาได้เด้อค่ะเด้อนะคะ เข้ามาได้นะคะ เข้ามาหาเบิงหาแย่งได้เด้อค่ะเด้อนะคะ จะมีทุกอย่างเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าจังใดกะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะเด้อนะคะกะขอฝากนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับยายหลานจอมจุนแฟมิลี่นำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะนะคะ คลิปสำหรับนะคะ ต้นไม้ต้นไหลนะคะ พี่น้องคะสำหรับเอาไปปลูกในหัวในสวนพีในสวนน้องเด้อค่ะเด้อนะคะ มักต้นใดชอบต้นใดนะคะ มักแบบใดก็มาหาเลือกซื้อกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะถ้าผู้ใดยังบ่ทันติดตามถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดไลค์กด เป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานก็ฝากกดให้ได้เด้อจ้าเด้อนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ ขอฝากนำจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะท้ายสุดก็ขอให้พี่น้องนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อเฮงๆรวยๆปังๆกันจ้า love you love you bye bye จ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย